Rhythm เพลงเลือกเอานะครับ เป็น rhythm ที่น่าฝึกทีเดียวนะครับ เพลงนี้นะครับอยู่ในคีย์ A minor นะครับ ท่อนแรกเราจะเล่นตั้งแต่คอร์ด E ตรงเนี้ย ไล่เป็น chromatic ลงมาเลยนะครับ ตั้งแต่ช่องที่ 7 6 5 ต่อไป 5 4 3 แล้วก็ 2 4 ปัมปัมปาปัมปัมปาปัมปาปาเนี่ยจังหวะมันจะเป็นอย่างเงี้ย C สายเปิด C แล้วก็ ผมจะดีดลงลงขึ้นลงลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้น ลงเนี่ยลงลงขึ้นลงลงขึ้นลงลงขึ้น ลงลงขึ้นลงลง ประมาณนี้ครับประมาณนี้งงนิดหน่อย ต่อไปนะครับจะเป็นการไล่สเกลนะครับเป็นบล็อก ห่างกันอย่างนี้นะครับ ดีดช่องที่ 7 pull off ดีดลงขึ้นแล้วก็ pull off ขึ้น ลง pull off ขึ้นลง ขึ้น ลงขึ้นลงขึ้นขึ้นเนี่ยมาเนี่ย ต่อไป ลองฝึกกันดูครับอาจจะลองฝึกช้าๆดูก่อนก็ได้นะครับ เคล็ดลับของมันก็คือพยายามอย่าเกร็งมือขวาในการเล่นพวกนี้นะครับพยายามผ่อนมือให้ได้ในการเล่นพวก rhythm ที่ค่อนข้างหนักอย่างนี้นะ มือจะค่อนข้างเบานิดนึงนะ อัดหนักแต่มือเบา เพราะว่าตำแหน่งที่เราอุดสายเนี่ยถ้าเราดีดเบาเนี่ยมันจะเป็นเสียงแบบเนี้ยแต่ถ้าเราต้องดีดแรงเนี่ยเราพยายามหาจุดที่มือเรามันเบาให้เจอ ถ้าจังหวะไหนมันเกร็งเราพยายามดูที่ว่าเอ้ยการออกแรงของเราเนี่ย ว่ามันผ่อนคลายก่อนที่จะดีดแรงหรือยัง เพราะว่าจังหวะที่มันเกร็งเนี่ยปัญหาของมันก็คือเราไม่ผ่อนคลายมือมากพอก่อนที่เราจะดีดแรงในโน้ตตัวถัดไปนั่นคือสาเหตุที่เราทำให้เล่น rhythm แล้วเรารู้สึกว่ามันเกร็งมือครับผมลองฝึกกันดูครับใครสนใจติดต่อไลน์มาได้เลยครับผม